เตี้ยกูอยากไปหมองเก่านี่
เออ
หมองฮ่มไทรฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรพุ่นนะคือสิเย็นดี
เออ
เอ้า
เอาเราปาที่นี่พากันไปเฮ็ดบุญเนี่ยเขาไปนั่งจังไดคือว่าผาแดงนางไอทางใดพากันไปนั่ง
เอาหนองหานวิมานร้างกับผาแดงนางไอตัว
เออ
โอ้ยยังบ่
คือว่าไปนั่งเอาคักเอาแน่แท้จนได้นำหาบ่
ก็ผู้นั่งเอาก็นั่งเอาเนาะผู้บ่นั่งก็ไป
อันคนฟังนี่ปึกเนาะ
เออเอาเราเป็นจัง
บ่แม่นนำหาจังซั่น
เราเป็นจังไดมาจังได
บ่แม่นนำหาคน
เอาเว้าให้ฟังแหน่
มันบ่แม่นนำหาคน
เออ
ตำนานผาแดงนางไอก็คือหนองหานวิมานร้างแม่นบ่
เออ
เออ มันมีตำนานมาผาแดงนะพานางไอขี่ม้าหนี
เออ
เหยียบหมองใดก็ดินถล่มเป็นน้ำเป็นทะเล
เออ
ทุกคนก็เลยย่างอ้อมเขาเจ้าเลยย่างอ้อมหยังก็เลยว่าย่างอ้อมหาผาแดง
เออ
จังซี่บ่แม่นว่านำหาคนเด้อนี่
เออ
ให้มันเข้าตำนาน
เออ แล้วผู้ไปนั่งเอาเลขนี่ได้ตัวใดได้ยินข่าวได้ตัวใดก่อน ผู้ไปนั่งเอาแม่
980
โอ้ยข่อยบ่ได้ยินข่อยบ่เว้า
980ว่าติ
เออในถ้ำฤาษี
โอ้ไปนั่งเอาอยู่ในถ้ำฤาษีได้980
เออ อันไปนั่งกินข้าวเขาเลยว่า มาขอเลขอยู่นี่เด้อเขาเขียนไว้อยู่ในใบอันต้นไม้อันน่ะ
ผู้ผาแดงนี่แหละว่าที่ไปนั่งเอา
เออผาแดงนั่นล่ะตุไปใส่น้ำเราซื้อว่าผาแดง
เออเขาก็เอิ้นชื่อเราผาแดงหั่นล่ะ
เออ
เออ
เอิ้นเอิ้นย่อๆก็ว่าเขียดจะหน้าหน่อยก็ได้
เออ
บัดนี้
ผู้
ว่าสิเต็มบ่เต็มอะนะ
เออจักว่าสิเต็มมึงบ่เต็มเลยเนาะ
ก็คือผู้ผาแดงนี่ไปนั่งนี่ได้980
เห็นบ่มืออยู่อัน
เออ
เป่าไล่มันว่า77เด้อมันยังบ่ออก
อ๋อก็ลองเบิ่งงวดนี้หามันได้
เว้าเนาะเขาเว้าเนาะ
เขาว่ามา
เขาว่าเฮาก็ฟังนำเขาหั่นแหละจักสิออกบ่ออก
แต่มันออกบ่ออกแล้วก็มันหูปัน
ก็สร้างเขาเนาะเออ
ขายหน้ามาซื้อ
อันนี้คือเว้าให้กันฟังว่าหั่นเถาะ
อยู่แม่เงินรายวันมาซื้อเลขรถหน้าค่ะมันสิออกจักออก
อืม
ออกตัวนี้
ออกแต่เขาบอกให้ฟัง
เออ980ว่าที่เรานั่งได้
เออระวังสั่นล่ะ
โอ้นี่ก็ถือว่า
นั่งสว่างไปหมดเลยแล้วนั่งกับที่นี่
เออ เราก็นั่งถ้ามันได้เนาะถ้ามันเข้าสิเฮ็ดจังไดว่าได้บ่
มันก็บ่แน่ละ
เออ
ถือกล้อง
แต่มันเข้าเนาะ980ของเราออกมาเต็มๆนี่โอ้ยก็สิได้นำหาผาแดงอีกบัดนี้เนี่ย
ตายโลดว่านี่
นางไอก็สิสยบอีกล่ะ
เออนางไอก็สิบ่ได้นำหานางไอยากนางไอนี่ไปหาโลดว่าซั่นเถาะ
นางไอไปหาเลยบัดนั้น
เออ นี่
แต่ว่าตุไปหนองหานวิมานล่างก็เลยว่านำหาผาแดง
โอ้ก็เลยนำหาผาแดงว่าซั่นเถาะ
เพราะว่าผาแดงขี่ม้าหนีแล้วเนาะ
เป็นจังไดเป็น เออ เป็นหนองใหญ่คักบ่คือจังได
โอ้ยน้องก็น้องคักน้องแน่น้องอีหลีอีหลอเนาะ
โอ้เป็น
โอ้ไปเห็นคักเห็นแน่คักซะ
เออย่างอ้อมบ่บัดทีนี้อ้อมบ่
บ่อ้อมเลย
เออเมื่อยก่อนแม่นบ่
มันบ่แม่นเขาจวกมองท้าวผาแดงพานางไอขี่ม้าเหยียบมองใดเนี่ยท้าวพังขี้สิม้างลงม้างลงม้างลงเลย
เออ โอ้
แล้วนำขาผาแดงกันเอาเมียเราหนีเนาะ
เออ
โอ้ย แสดงว่าซุมนี้บ่ได้เข้าโรงเรียน
เออ โอ้ยเนาะ หม่องวิมานร้างมันก็ไปเบิ่งบ้านเถาะ
ว่าหนองหานวิมานร้าง เออ เขาเจ้าเว้า
เออ
เดี๋ยววิมานร้าง
นี่นะครับ
ถ้าเป็นผาแดงบอกเลขถืกแท้ทั้งที่คือเก่า
เออ
เพราะว่าพันขี้รอเด้
ทั้งที่รอเด้ เพราะว่านางไอกับมัน
ทั้งที่ก็รวยพร้อมแล้ว
นี่นะครับ ลองเบิ่ง แต่ว่างวดนี่ล่ะ งวดนี่ล่ะ เออ
งวดนี้สิได้รู้กัน
งวดนี้สิได้รู้กันแหละ ผาแดงจังได๋ก็สิได้คักๆแหละ
จักผาแดงคือท่านขี้ละติ
เออ 980 งวดนี้ เอาคักๆ
รถเข้าข้างทั้งที่หมดแล้ว ก็ผาแดงยังตายเนาะ